ไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ไม่เช้าไม่ดึกอย่างที่คิดเนาะ
ดีครับ
ทางนี้ใกล้กว่าไง
พี่ไก่อะบอกใกล้ไง ทีหลังก็เลย
ใครให้ย้ายอ่ะ
ยาวเลยยาม
ทำไมเขาให้ย้ายอ่ะคนเสียงดัง
เขาบอกว่าเขาไม่ให้อยู่ตรงนี้แล้วเขาบอกว่าศิลปินจะออกข้างหลังหมด
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาอนุโลมให้เขาบอก
อ๋อคือใบขอเขาเหรอ
แล้วบอกรถไฟจอดตรงนี้อ่ะ
พี่ยังนึกว่าเดี๋ยวต้องฟินแล้วเพราะต้องได้เดินกับไบค์ยาวๆที่รถ
วิ่งหาไว้
แล้วพรุ่งนี้ไปจอดด้านนู้นเนาะ จะได้ไปรอถูก
4 โมง ใช่
4 โมงใช่
อุ้ยเสียงดัง
รบกวนแจ้งคนอื่นไปด้วยก็ได้นะ
โอ้ลายใจ
พี่ไก่ตรงไหนอะมันยืนข้างเลย
ไม่รู้อ่ะ
มา4 โมงก็คงร้องตา6 โมงหรือทุ่ม
สงสัย
ถ้าแต่รู้เวลานัดก็ดีโขแล้ว
ไม่ร้องกี่เพลง
ร้องทุกเพลงรักทุกคน
เพลงฝรั่งไม่เต้นนะ
วันที่6
ร้องด้วยเหรอ
ร้อง
ก็ร้องด้วยเหรอ
เออดีอ่ะ
ไปอยากดูพี่เอเต้นเร็ว
ร้องวันอาทิตย์อีกรอบนึง
เพลงไหมอ่ะพี่เอเต้นได้นะเดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้ดู
บรูโนมาน่ะ
พี่เอก็มาไม่ใช่แค่บูโน่มา
ได้ครับ มันคืออย่าง
อ๋อ พี่เป้เขาไปนั่นมา
หนัง100 ล้านอ่ะ
ใบต้องยืนตรงเนี้ยแล้วเราจะถ่ายสวยอ๋อเหรอ